ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ที่
ร้านนครอาหารปักใต้ครับ
โอเค ร้านเราเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เปิดมาสิบแปดปีครับ
สิบแปด ปีนะ มีกี่สาขาครับ
ครับ ตอนนี้มีอยู่ห้าสาขาครับ
เราอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่สาขาวงเวียนนครอินทร์ครับ
โอเคครับ ร้านเราเป็นแนวอาหารปักใต้แท้ๆอ่าวัดวัตถุดิบพริกแกงต่างๆ
แท้ๆครับ
มาจากปากใต้หมดทั้งหมด
เอามาจากปากใต้เป็นส่วนใหญ่กันเลยครับ
โอเคครับผมเรามาดูเมนูตัวอย่างกันครับ อันนี้คือเมนู
อ่าหมึกว่าน หมึกกระตอยต้มว่านครับ
โอเค ต่อด้วย
อันนี้แกงส้มปลาเก๋าครับกระบัวเปล่า
ครับผมต่อด้วย
อันนี้อ่าปลาแดงทอดขี้มิ้น
โอเค และนี่คือ
อันนี้ไก่ตอเละ
อ้าว ตามด้วย
ใบเลี้ยงผัดไข่
และนี่
ไข่เค็มไชยา
ครับผม
อันนี้หมูว่านครับ
ครับ แล้วตามด้วย
อันนี้แกงเห็ดแคลงกุ้งช็อตครับ
ครับนี่ และนี่แหละครับ
อันนี้แกงคั่วเนื้อครับ
ครับผม นี่แหละ
อันนี้แกงคั่วขาหมูครับ
อ้าว เรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง
อันนี้ก็จะเป็น หมูทอดกระเทียมครับ
ครับผม แล้วมุมนี้แหละครับ
ปะปะ ชาอม ไข่ทอดชะอมครับ
โอเค อันนั้นนะครับ
อันนี้ห่อหมกปลากระพงครับ
อ่า และนี่คือ
อันนี้ขาดไม่ได้ก็เป็นต้มนั่งหมูครับ
อ่า หากินยากครับ อันนี้คือ
อันนี้ต้มข้าวหมูใบชะม่วง
ครับ และที่พลาดไม่ได้ ประเภทเส้นคือ
ขนมจีนเส้นสดครับ
อ่า ทำใหม่ทุกวันเส้นสดนะครับ มีกี่อะไรที่ร้านขนมจีนครับ
น้ำยากะทิครับ
อ่า น้ำยากะทิต่อด้วย
อันนี้ไตปลาครับ
ไตปลาครับ
อันนี้แกงพริกครับ
นี่ และนี่คือ
อันนี้แกงพริกว่านครับ
ครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมคือ
น้ำยากันเชียงปูครับ
น้ำยากระเชียงปูนะครับ และถ้ามาแถว ร้าน
นครอาหารปักใต้เชิญชวนเลยครับทีนี้ของจริงครับใต้แท้ๆมีมีไล่สาขาครับแล้วก็มี
นี้ โอเค
ไล่เมนู
ครับผม
ครับเชิญชวนครับ
คนเต็มร้านเลยเนี่ย อร่อยไหมฮะ
ชัดเจนครับร้อยแน่นอนร้อยจังหู
โอเค ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ เชิญครับ ปักหมุดมาได้เลย